นี่เลยนะคะ ลูกชิ้นของเราได้แล้ว ได้แล้วนะคะพี่น้องจ๋า จากการผ่าชิมดูเนื้อใน เด้งเหนียว อร่อยจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้มาเจอยายจ๋าในครัวนะคะ เราจะมาทำลูกชิ้นไก่กันเนาะก่อนที่จะทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ยายจ๋าจะทำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นแต่ว่าหมูสับยายจ๋าไม่มี ไปเจอไก่ตู้แข็งนะคะ ก็เลยเอาออกมา ละลายทำลูกชิ้นกันเนาะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ จากไก่ เนาะไก่ที่ นี่กำลังพอดีเลย ยังแข็งอยู่นิดๆอย่างนี้เลยเรา ก็จะมาล้างแล้วก็หั่นนะคะ เตรียมพร้อม วันนี้ทำแค่กินนะคะ เพราะหลังจากทำลูกชิ้นแล้วเราจะเอาน้ำซุปไป ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวเนาะเดี๋ยวล้างไก่ก่อนนะคะ หลังจากไก่ที่เรา ล้างมาแล้วนะคะ ก็จะหั่นเล็กๆหน่อยเนาะเพื่อจะช่วยเหลือเครื่องนะคะ จะได้ไม่ปั่น เขาเรียกว่าใช้แรงปั่นเยอะนะคะ จริงๆชิ้นใหญ่ก็ได้นะคะ เรามาหั่นไก่อย่างนี้เลย อันนี้ ไม่เน้นนะคะ แค่เพียงเราช่วยให้ไก่เป็นชิ้นเล็กนิดนึงเพื่อปั่นง่ายเพราะเขายังเป็นน้ำแข็งอยู่เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปปั่นกันจ้า ยังแข็งอยู่เลย เราก็จะเอาไก่ลงไปปั่นเลยนะคะ ไก่ที่เราหั่นไว้ ลงไปปั่นเลย โอเค เอ้าไม่ได้เสียบปลั๊กพี่น้องจ้า เสียบปลั๊กก่อน พอเราปั่นเนื้อไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็คือแป้งฟูที่เราทำแป้งฟูขนมปังนะคะ เบกกิ้งพาวเดอร์เนาะ เสร็จแล้วก็เบกกิ้งโซดาเพื่อทำให้ลูกชิ้นกรอบนะคะ นี่อีกตัวนึงก็คือแป้งข้าวโพดเนาะ แล้วนี่ก็อีกตัวนึงก็คือ แป้งมันนะคะ เดี๋ยวมาปรุงกันเนาะ ยายจ๋าจะใส่แป้งมันวันนี้ เนาะใส่แป้งมันก่อนเลยนะคะ1ช้อน2ช้อนนะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพด2ช้อนเช่นกันเนาะแล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องจ๋า สูตรไม่ตายตัวเนาะยายจ๋าก็ทำเองกินเอง แต่ก็ เด้งใช้ได้เลยอะ่ะสำหรับตัวนี้เบกกิ้งโซดาเพื่อให้กรอบนะคะจะไม่เยอะมากเนาะก็ถ้าเต็มที่ก็ประมาณสัก1ช้อนชา นะคะ1ช้อนชา นิดนึงก็คือ ประมาณ1ช้อนชานะคะ อันนี้เขาจะมีอยู่200กรัม แต่เราจะใส่ไม่หมดนะคะ จะใส่ ก็คือ1ช้อนเนาะ คือผงฟู โอเค เสร็จแล้วกระเทียม1กีบนะคะ นี่คือกระเทียม1กีบถ้าใครมีกระเทียมผงก็สะดวกนะคะ จะใส่ไม่เยอะเพราะว่าเด็กๆกินด้วยเนาะ แล้วก็พริกไทย พริกไทยก็จะไม่เยอะมากนะคะ เพราะเราทำให้ลูกกินด้วยได้นะคะ เสร็จแล้วก็ อันนี้รสดีเลยรสดีรสไก่นะ1ช้อนใส่หลายแซ่บหลายเนาะตามใจชอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปั่นกันเนาะอุ๊ยเดี๋ยวเราแป๊บนึงน้ำเย็นนะคะ ต้องใช้น้ำที่เย็นที่สุด ช่วยด้วยนิดนึงเนาะ เพราะว่าไก่เราเนี้ยมันจะเป็นเพิ่งออกจากตู้แข็งยังเป็นน้ำแข็งอยู่ เราก็ใส่น้ำเย็นธรรมดาได้เลยทีนี้ เราก็มาปั่นกันเลยจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านวลได้ไงนวลได้หรือยังนะคะ เนาะ นี่ นะคะ รออีกนิดนึงเนาะเหนียวแล้วนะคะ เดี๋ยวขอปั่นอีกนิดนึงแล้วเราก็จะเอาออกมานวดมือนะปกติทำลูกชิ้น คนอื่นเขาจะไปใส่ตู้เย็น นะตู้แข็งก่อน อีก45นาทีแล้วค่อยมาปั้นต่อแต่สำหรับยายจ๋าปั่นแล้วปั้นเลยนะพอเราปั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเอาแป้งออกกันเนาะ นี่ ดูเนื้อแป้งนวลเหนียวแล้วนะคะ นี่ บอกว่าเหนียวได้เลย เอาเครื่องออก ขออภัยนะคะครัวแคบเนาะ ครัวน้อยยายจ๋านะคะ เหนียวอยู่คิดว่าใช้ได้นะคะ การปั่นลูกชิ้นเนี่ยเราจะรู้เลยตั้งแต่เราปั่นเนาะว่าเนื้อเราจะออกมายังไง แต่ถ้าเอาไปใส่ตู้แข็งอย่างที่สูตรเขา บอกนะคะทุกท่านทำเนาะก็น่าจะเหนียวนุ่มเพิ่มอ่ะนะ <laughs> ตัวยายจ๋าชอบแหกสูตรนี่คือเนื้อไก่ที่เรา ปั่นได้แล้วนะคะแล้วเราก็จะมานวดเนาะนวดแบบนี้สัก5 นาทีเนาะ เพิ่มความเหนียวนะคะดูนี่คือความเหนียว เราจะรู้เลยว่าจะเหนียวหรือเด้งนะคะ แล้ววันนี้ก็มาลุ้นกันเนาะว่าลูกชิ้นไก่ยายจ๋า จะเหนียวจะเด้ง ถูกใจไหมนะคะ นวดกันไปเลยจ้า จริงๆแล้วทำง่ายๆนะคะเรามีเครื่องมีอะไรเนาะบางคนเขาเก่งมากเลยพี่เขาทำด้วยมือ มานวดเอง โดยที่ไม่ใช้เครื่องนะ จากได้หมูปั่นมาแล้วอะ นี่ หอมกลิ่นพริกไทยนะคะ สำหรับคนอื่นก็อาจจะ อ่อนเนาะ แต่เราทำให้เด็กๆแล้วก็ครอบครัวนะคะรสชาติที่ลูกกินด้วยได้นะคะยิ่งลูกสาวไม่ชอบกระเทียมเนี้ยเราก็ใส่น้อยเนาะ นี่เลยจ้านวดเข้าไปเห็นไหมนี่เหนียวแล้วนะ เนื้อไก่พร้อมนะคะมาปั้นกันเลยเนาะ อันนี้ต้มน้ำแล้วนะคะน้ำเราจะไม่เดือดนะคะปล่อยให้ร้อนขึ้นไปแบบนี้เลยทีนี้เราเตรียมพร้อมน้ำเย็น เพื่อไว้จุ่มมือนะคะ มาดูกันเนาะ จะไม่ทำลูกใหญ่ทำลูกเล็กๆใส่ก๋วยเตี๋ยว ปั้นหมุนหลายๆรอบถุงมือใหญ่ดูใช้ยางมัดพี่น้องจ๋าอนาถา <laughs> สามีซื้อมาผิดไซส์นะคะ คุณชาย นี่เลยลูกแรกลงไปแล้วจ้า แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ลูกชิ้นไก่ยายจ๋าวันนี้จะเด้งไหมเนาะ ถ้าไม่เด้งเดี๋ยวยายจ๋าเด้งเองพี่น้อง <laughs> ยังเย็นอยู่เลยนะคะเพราะว่าไก่เราเวลาปั่นยังเป็นน้ำแข็งอยู่เนาะ บางคนใช้สูตรซื้อไก่มาหมูมาโดยที่ไม่ได้ใส่ตู้แข็งก็จะ ใช้น้ำแข็งปั่นแทนนะคะเข้าไปปั่นด้วยเนาะ แต่ เวลายายจ๋าทำลูกชิ้นไม่ว่าลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นไก่นะคะ ยายจ๋าจะเอาเข้าไปใส่ตู้แข็งก่อน ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาใหม่ๆนะคะ ก็45นาทีเขาก็เย็นกำลังดีเนาะ เย็นกำลังดีนะคะหรือ1ชั่วโมงแล้วแต่ตู้แข็ง มันก็จะเป็นไตน้ำแข็งนิดนิดนึง เวลาเรามาปั่นอย่างเงี้ย ก็ทำให้ อันนี้คิดเองนะคะ เคล็ดลับ <laughs> ออกมาก็โอเคเนาะ นี่ จริงๆแล้วทำลูกชิ้นยายจ๋าชอบทำนะคะ แต่ขี้เกียจล้างอะไรพี่น้องจ๋างานเยอะตรงล้างของ <laughs> เดี๋ยววันไหนว่างๆจะต้องทำลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูใส่ตู้เย็นไว้นะ เพราะช่วงนี้กลับทำงานเต็มแล้ว ทำงาน5วันก็จะไม่มีเวลา แต่ถ้าเราทำเสร็จไว้แบบเนี้ย ก็จะสะดวกนะคะ ไว้ใส่ มาม่าเนาะ จะทำเผื่อลูกสาวด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราทำลูกชิ้นใหม่ทุกครั้งนะคะ เราก็ได้เอาน้ำซุปเนี่ยไปทำก๋วยเตี๋ยวต่อ วันนี้ หลังจาก ทำลูกชิ้นเสร็จก็จะตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไว้รอลูกๆนะคะ สามี อากาศหนาวๆอย่างนี้ต้องกินซุปร้อนๆพี่น้องจ๋า ดูแลสุขภาพกันนะคะ เย็นมือแล้วค่ะ ว่าเนื้อหมูเราเย็นมากเนาะ เนื้อไก่พูดผิด วันนี้จะไม่เอาใหญ่มาก พยายามจะให้เล็กๆ ลองดูซิเล็กกว่านี้ได้ไหม นี่ แต่ถ้าปั้นลูกใหญ่ก็เสร็จเร็วไง ปั้นลูกเล็กก็นานเสร็จไงพี่น้องจ๋า ยายจ๋าเป็นคนไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ แต่จะทำอะไรก็ทำได้เนาะ <laughs> แซ่บบ่แซ่บก็พอกินได้อยู่เนาะ <laughs> ถ้าเราไปซื้อกินก็ลูกชิ้นเนาะ กิโลก็พี่เขาก็ขายกิโล15 กิโลเนาะ ก็ธรรมดานะคะ ทั้งทำทั้งอะไรด้วย แต่เดี๋ยวนี้ยายจ๋าทำกินเองไม่ได้ซื้อแล้ว และอีกอย่างหนึ่ง ลูกๆก็ติดฝีมือเราเอง เพราะว่าเราลด พริกไทยลดกระเทียมลงนะคะ กับทำให้ลูกกิน อย่างเราไปซื้อมาลูกเขาจะติว่ากระเทียมเยอะ เพราะอันนั้นเป็นสูตรเต็มๆเข้มข้นของแม่ค้าเนาะ ปั่นลูกชิ้นไปด้วยกันยาวๆเลยนะพี่น้องจ๋า อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ ช่วงนี้วิกฤตแบบนี้ทำกินเองได้ก็ทำนะคะ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าใครเจ็บใครป่วยบ้างเนาะ ธรรมดานะคะ คนต้องทำมาหากิน แม่ค้าพ่อค้าเราก็ไม่ว่ากัน แต่ตัวเราถ้าระมัดระวังหรือกลัวก็ จัดการทำเองเลยไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเรามีเครื่องปั่น ยายจ๋าบอกแม่เหมือนกันนะคะพยายามทำอาหารกินเองพยายามอย่าซื้อแกงถุงช่วงนี้เราไม่รู้ว่าใครเจ็บใครป่วยเนาะ เราก็ระวังตัวเราไว้ก่อนนะ หนึ่งสิ่งสำคัญ เราไม่ป่วยเราก็ไม่เป็นตัวแพร่เชื้อนะคะ แต่ถ้าป่วยแล้วก็เข้มแข็งลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพเนาะ เพราะว่าหลายคนหายได้นะคะถ้าไม่ถึงเวลาเราจริงๆคิดอย่างนั้นละกัน ไม่ว่า เขาเรียกว่าไม่มีโรคนี้ก็ตายได้อะไรประมาณนั้นนะคะ ทำไปคุยไปเดี๋ยวขี้จมได้ยายจ๋านะ <laughs> เนาะ ทำใจให้สบาย เขาเรียกไม่ถึงที่ตายก็ไม่ตายให้คิดอย่างนั้นเพราะยังไงอะ เขาเรียกว่าโควิดเนี้ยมันมาแล้วยายจ๋ามองว่าเขาคงไม่ไปไหนนะคะเพียงแค่อีกหน่อยเราจะอยู่กับมันได้อย่างปลอดภัยตรงที่ว่าเราเข้มแข็งขึ้นเรารู้จักระวังตัวขึ้นนะ เราป้องกันตัวเองมากขึ้นเนาะ เพราะความกลัวถูกไหม ความกลัวนะคะ มันอาจจะมีทั้งดีและร้ายอยู่ในตัว แต่เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้นะพี่น้องค่ะ สู้ๆเด้อจ้า อยู่เมืองไทยเราก็สบายหากินง่าย แต่อยู่ที่นี่ มันเป็นการฝึกยายจ๋ามองว่านะคะ จริงๆแล้วเมื่อก่อนยายจ๋ามองยายจ๋าเคยไปปั้นกับพี่เขา ที่พี่เขาทำเนาะ ยายจ๋าว่าตัวเองทำไม่ได้นะคะแต่สุดท้ายไม่ได้เจอใคร ลองดูสิ ทำไปทำมาก็ออกมาได้นะคะแถมอร่อยถูกใจลูกๆด้วยเนาะ ลูกชายถามว่ามาม่าเมื่อไรจะทำลูกชิ้น <laughs> แต่ลูกชิ้นปลาจะไม่มีใครกินด้วยนะคะแต่ใส่แกงเขียวหวานโอเค ลูกชายไม่กินก็สามีลูกสาวโอเคอยู่ใส่แกงเขียวหวาน ลูกชิ้นไก่หมู ชิ้นไก่เนี่ยลูกสาวอยากได้เยอะๆเลย นางจะเอาไปย่างจิ้มน้ำจิ้มนะ ไม่ค่อยได้ทำ เริ่มลอยขึ้นแล้ว สุขใจที่ได้ทำกินเอง ถึงจะเหนื่อยแต่ก็มีความสุขกับความ อร่อยที่ลูกๆสามีมีความสุขที่ได้กินนะคะของใหม่ๆเนาะสดๆเนาะ ไม่มีสารเจือปน แต่จะให้ทำขายก็คงไม่ไหวนะคะพี่น้องจ๋า <laughs> ยายจ๋าคงปั้นไม่ไหว มองแล้ว แต่บอกตรงๆนะคะพี่เขาทำขายพี่เขาก็ใช้มือปั้นแบบนี้นะ เก่งมากๆนะคะ ถ้าเกิดไม่มีงานทำเนาะ การทำของขายแบบนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีในเมืองนอกนะคะ แต่ตัวยายจ๋าทำงานประจำแล้วเนาะ ไม่ไหวนะคะ เอาไว้พี่ๆเขาทำจะได้มีรายได้เนาะ คนที่มีอายุพี่เขา ไม่ได้ไปทำงานกับฝรั่งก็พอได้ทำกับข้าวกับปลา ขายให้คนไทยด้วยกันช่วยเหลือกันนะคะ ยิ่งคนไหนทำดีอร่อยนี่โอ้ยขายดีพี่น้อง อยู่ที่ไหนไม่อดตายนะคะ ถ้าขยัน เพียงแค่ว่าเราจะทำไหวไหม พอเราทำดีทำอร่อยก็ปากต่อปากนะคะ ของเหล่านี้เนาะ ร่วมด้วยช่วยกัน ของดีใครๆก็อยากกินถูกไหม นี่แหละ ถ้ามาอยู่เมืองนอก เอาแต่ซื้อแต่ซื้อ ก็ไม่ไหวนะคะ ค่าใช้จ่ายที่นี่สูง เราก็จะไม่มีเงินทองเหลือเผื่อไปให้ครอบครัวเราทางเมืองไทยเนาะ สิ่งไหนประหยัดได้ก็โอเค อย่างไก่เงี้ย สามีซื้อเวลาลดราคานะคะ เงี้ยเห็นไหม เราก็ได้แค่ต้นทุน เพราะถ้าเราไปซื้อกินก็15 ยูโร อันนี้ไม่ถึง ก็ประหยัดลง แต่มันก็ต้องใช้เวลา ถ้าคนไม่ว่างจริงๆก็ต้องเข้าใจนะ ดูกันไปนะคะ ลอยแล้วพี่น้อง ลูกเล็กก็จะปั้นช้านิดนึง ปั้นแบบนี้มือนิ้วเลยนะ เพราะเย็น <laughs> มือเป็นตะคริวพูดผิดมือนิ้ว <laughs> น้ำแข็ง เย็นมาก นี่แหละทำไมยายจ๋าปั้นลูกใหญ่นะ <laughs> 10 ลูก ลูกใหญ่ก็จะเสร็จเร็วไง เต็มกระทะแล้วนะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว พูดถึงการทำก๋วยเตี๋ยวเมืองไทยใช่ไหม เราไปซื้อลูกชิ้นสำเร็จ เราไปซื้อนั่นซื้อนี่มาแป๊บเดียวได้กิน อยู่นี่นี่ โอ้ย พี่น้องจ๋า นี่ แต่เราก็ต้องทำนะคะ ได้หมดแล้ว เต็มกระทะเลยพี่น้อง นี่ก็จะปล่อยให้เขาสุกนะ ค่อยๆสุกไปเรื่อยๆเนาะ น่าจะสุกแล้วนะคะ อุ้ย เด้ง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  เราเตรียมน้ำเย็นไว้แล้วนะคะ เราจะไม่ไปเทในอ่าง เพราะเราจะเอาน้ำซุปเนาะ ไปทำก๋วยเตี๋ยวต่อนะคะพี่น้องจ๋า มา พอเราเทน็อกตรงนี้แล้วเราไปราดน้ำเย็นต่อนะคะ นี่เลย ลูกสวยกำลังดี หันมาด้านนี้ ด้านนี้เลยค่ะ ตอนนี้ย้ายมาใส่น้ำเย็นแล้ว ทีนี้เราก็จะเอาไปลงอ่าง โอ้ยน้ำหก น้ำหก น้ำหก ฝีมือนะคะ ลูกชิ้นยายจ๋าก็เรียบร้อยเนาะ ทีนี้เราก็จะมาต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวกันนะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่รับชม ครัวต่างแดนนะคะ วิธีทำลูกชิ้นง่ายๆนะคะ ถูกใจครอบครัว ถูกใจลูกๆเนาะ ลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวยายจ๋าจะเขียนสูตรข้างล่างไว้ จริงๆแล้วในวิดีโอยายจ๋าก็บอกไว้เนาะ ง่ายๆเลยค่ะ สูตรไม่ตายตัวนะคะพี่น้องจ๋า อันนี้แบบยายจ๋ากินง่ายๆ <laughs> สไตล์ครัวต่างแดนทำเองกินเองนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เนาะ ฝากกดคอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวต่างแดนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ชิมแล้วอร่อยนะคะ เนี่ยนุ่มเหนียว เด้งใช้ได้ ไม่ต้องไปแช่ตู้แข็งเลยค่ะ รับประกันจากยายจ๋า ครัวต่างแดน